ผมอัดเกมตั้งแต่แบต 100% นั่นทุกคนตอนนี้ 29% แล้ว น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่ได้คลิปเลย ต้นซีซั่นตึงมากทุกคน อย่างตึงหรือว่าผมเล่นกากลงวะผมหายไปนานมากเลยนะ สงสัยต้องปิดช่วยลิงมั้ง ขอปิดช่วยลิงหน่อย น่าจะไม่ได้ปิดแล้วต้องโดดรถ ต้องโดดเครื่องบินแล้ว มันเปิดช่วยเล็งแล้วมันแปลกๆอ่ะ กลับมาเล่นอ่ะ มันไม่โดดเป้านะ มันไปโดดอะไรก็ไม่รู้ หรือมันไม่ชินกับเรา หรือยังไง เอ๋ตรงกลางเลยทุกคนวิ่งเข้าไปแบบรวดเร็ว ผมไม่เก็บปืนข้างนอกแน่นอน เพราะว่าผมโดนยิงเยอะมากละข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเล่นข้างนอกนะครับ เราเข้าข้างในก่อน โดนน้อย โดนน้อย อีกคันไปไหนละ ว่าจะไปเล่นข้างนอกแล้วนะ เออ สวย ผมกลัวไอ้หลังคามันยิงอ่ะ โดนยิงบ่อยมากเลยนะ จะเข้าไปเล่นตรงนี้ทุกคน ยิงกันแล้วนี่ เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว สวย ผมต้องปั๊มยาทุกคน เลือดเกือบหายอ่ะ สวนมา <laughs> โอ้โห อย่างเอา เหมือนว่าข้างในโบสถ์ก็มีนะ เดี๋ยวผมขอไปซ้ำคนนี้ก่อน เฮ้ย ทางตัน ตรงนี้ไม่ตันนะครับ จำได้ ยิงเลย มีคนขี่ม้ามา ฮันนี่แบดเจอร์ กว่าจะได้เจอกันนะ นานเลย ไม่กล้าจะไปตรงๆเลย <laughs> กลัวคนดัก เอ๋ เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทำไมเสียงเขาเหมือนอยู่บนหัวเราเลยอะ ยังขึ้นไปได้อีกเหรอ ข้างบนอะ อีก1 นาที รออยู่ รออยู่ เหมือนเขาจะอยู่ข้างล่างอะทุกคน ทำไม มันเห็นผม ก็ไม่ได้โผล่หัวออกไปนี่ ตายแน่ ต้องไปเปิดกล่องแล้วทุกคน นี่ ตายแล้วข้างล่าง <laughs> เรียบร้อย อู้อู้ ปืนอะไรเอ่ย กรอซ่ากับ P90 โอเค ผมเล่นกอซ่าแล้วกัน แต่เขาไม่มีแม็กเทพให้ผมเลยอะ เอ้ย M4 2ก็บอก เหลือเสื้อ เราจะฉีดเป็น พี่แวร์บูฟแล้วกัน หอนด้วย เอ แวร์บูฟจัดให้ จัดให้ จัดให้ <laughs> ไป let's go ทำไมมัน เพิ่มคูลดาวน์เองอ่ะทุกคน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หรือผมต้องหยุด ตอนเวลาใกล้จะหมดแล้วหอนใหม่เหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ค่อยๆปรับตัวเข้ากัน แต่หมานี่ก็ถึกเกินนะ ถึกจริงๆ เอ๋ใครอะ เห็นนะ สวย พี่เป้าโดนอีกแล้ว ผมว่าผมเล่นกอซ่าดีกว่านะ <laughs> ดีกว่าไอ้ อาร์คไม่มีของแต่งอีกอะ ฮัลโหล โหมาแบบนี้ ซิงเกิน วิ่ง วิ่งเข้าไป วิ อันนั้นคืออะไร กล่องทั้งนั้นเลยนี่ ทำไมผมกัดไม่โดนวะ คือมันต้องกะระยะดีๆ หรือยังไง ผมยังกระโดดกัดเขาไม่ตายสักรอบเลย เป็นหมาเนี่ยมันยากจริงๆ เอ้า มีคนเพิ่งลงตรงนี้ เขาลงมาจากไหนอะทุกคน ฮัลโหล motherfucker แล้วนะ นี่ เพิ่งลงมา มีของเยอะมากอะเพิ่งลง โดดร่ม เพิ่งโดดร่มลงมา ของโคตรเยอะ เกมนี้ผมจะเล่นให้ดีที่สุดครับ ทุกคนครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วครับ ผมจะตั้งใจเล่นนะ <laughs> ตอนนี้มีเกิดอยู่ ผมต้อง ตั้งใจทำ ตั้งใจดีๆ ตั้งใจแบบ ไม่เลีย เฮ้ย ตั้งใจแบบไม่เหลียวหลัง เกี่ยวอะไรกับไม่เลียว ไปหาไป พูดไปเรื่อย มีคนอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคน นี่ ใครเนี่ย เขาไม่เห็นผมแล้วเนี่ย What? ก็นึกว่าได้ยินเสียงแล้วนะ ยังไม่เห็นเฉยเลย ใครขี่ม้ามา อ้าว เกิดจะหมดแล้ว เฮ้ย โดนเฉย เอา <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดิ หลบแล้วว่า <laughs> งอแงเฉย เหลือจะเชื่อ โดนเฉยเลยทุกคน เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของผมเนี่ย อะไร อะไร หืม โห เอาปืนมาให้ เฮ้ย มาเอาปืนเขา ไม่ใช่เอาปืนมาให้ พูดผิด นายมายิงเราไง เราก็ต้องยิงคืนไง เข้าใจปะ แบบแฟร์ๆอะ โอเค ของแต่งอย่างครบ โอ้โห ยิงแบบ ยิงกดเกินอะ ยิงกดจนผมตาย สภาพ ใครเนี่ย ตาย ผมว่าเราต้องมีกวางเหลียวหลังแน่นอน <laughs> หันหลังไปนี่เจอเลยอะ เฮ้ย ผมอยู่นอกวงนี่ ชิบหายละ อย่านะ อย่านะ อย่าเห็นนะ อุ๊ย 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 ดีนะเขาไปยิงสองฝั่ง เอา ใคร เอา โถบี ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโห ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมรู้สึก เหนื่อยล้านิดนึง ไว้วันหน้ามาเล่นดีๆให้นะครับ วันนี้แบบเล่นแบบยังไงไม่รู้ จังหวะไม่ค่อยดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปิดคลิปแบบรวดเร็ว